สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riwer นะ ในวันนี้นะครับเพื่อนๆเราก็มาอยู่กับคลิป Full Team Real Madrid สายฟรี อี พี ที่สองนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สองแล้วเนาะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่า อี พี ที่สองเนี่ยเราจะเปิดได้เงิน M เท่าไหร่ แล้วก็จะได้นักเตะประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูทีมก่อนเนาะ ทีมปัจจุบันของเราตอนนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อเอ็มบัปเป้นะ อ่าปีกสองข้างเนี่ยก็จะเป็นซ้ายเป็นเอ็มบัปเป้นะครับ ขวาเป็นกาเรตเบล ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นคาริมเบนเซม่า แล้วก็กองหลังเนี่ยเป็นเปเป้ ก็จะมีแค่สี่ตัวนะครับ ที่เราได้ทำการซื้อเข้ามาใน อี พี แรกเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนใน อี พี นี้ ส่วนใน อี พี นี้นะครับ นักเตะที่เราจะทำการซื้อเนี่ยผมให้ดูก่อน อ่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ โอเค อ่ะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อไว้ ก็เดี๋ยวเรียงตาม เรียงตามราคาเลยนะครับ คนแรกเนี่ยที่ อ่า สอง สี่ หก อ่า เหลือเจ็ดคนนะครับ คนแรกนะ ก็แพงสุดน่าจะเป็นเซดอฟบวกแปดปี บี ที บี นะครับ ตอนนี้ก็มี มีตั้งขายอยู่เนาะเพื่อนๆ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น เนาะ สี่หมื่น ล้าน ส่วนคนที่สองก็จะเป็นลูก้าโมดริกปี อ่า อี บี เอส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีเก่าแล้วแหละ แต่ว่า stat มันก็ยังเล่นได้อยู่นะเพื่อนๆ มีทิโบกุตัว ดูลิเกอร์นะ คาบาคาว กาก้า แล้วก็เมนดี้นะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะ ที่จะเอาเข้าทีมแล้วเราก็จะครบ อ่า สิบเอ็ด คนเป็น อี พี แรกนะครับ อ่า สิบเอ็ด คนเป็นซีซั่นแรก โอเค แล้วก็ต่อไป อ่ะ ไปดูของเลยละกันนะครับ ของที่จะเปิดการ์ดนักเตะเพียวๆเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสาม ใบ นะครับ แล้วก็ส่วนการ์ด บี พี เนี่ย ผมเช็ค บี พี ก่อน อ่า บี พี มี สี่สิบเก้า ใบนะครับ แล้วก็ อ่า การ์ดลอตเตอรี่มีอยู่ ห้าสิบห้า ลูกนะ ก็ถ้ารวมกับการ์ดนักเตะด้วยผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก อ่า ประมาณสัก หกสิบ ละกันนะ ไม่เกินนี้นะครับ สายฟรีของเราตอนเนี้ย ตอน เอ่อ ในตอนช่วงที่ผม on ไอ ดี นี้นะครับ มันยังไม่มีกิจกรรม อ่า สายฟรีอะไรมาเลยเนาะ เพิ่งมี Battle Pass แล้วก็ Pass เอ่อ ที โอ ที วาย เข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ อ่า อันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้นะ ส่วนอันนี้ก็นี่ครับ เพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่วันนะครับ เป็น Battle Pass กับ อ่า Standard เนาะ Pass Standard โอเค ประมาณนี้ ถ้า อี พี ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเก็บได้เยอะนะ เพราะตอนนี้มี พาร์ทสายฟรีนี่ถึง สาม พาร์ทเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ มี ที โอ ที วาย แล้วก็ Premium Pass แล้วก็ Standard Pass ธรรมดานะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนภารกิจก็ อ่ะ ภารกิจก็ไปรับเอารายวันละกันนะ ประมาณนี้ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเปิดการ์ดเลยละกัน ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดลอตเตอรี่ก่อนเนาะ ถ้าได้ยินเสียงอะไร เสียงรถเสียงอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ วันนี้ก็ผมได้มาอัดคลิปข้างนอกนะครับ มาอัดที่ห้องทำงานนอกเนาะ โอเค ห้าสิบห้า ลูกนะครับ ขอเปิดก่อนเลย โอเค ขอดมหงไทยแป๊บ <laughs> อ่ามาดูกัน จริงๆเนี่ยลุ้นหลักพันน่ะลุ้นลุ้นหลักพันในคลิปอุ้ย มีพัน M อ่ะเพื่อนๆแปดร้อยสองใบ เฮ้ยโอเคโอเค อ่าใช้ได้ใช้ได้ แล้วต่อไปเราก็ไปเปิดการนักเตะนะครับ โอ้ได้เพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบเก้านะ จากห้าสิบกว่าใบ โอ้เปิดได้ยี่สิบหก อืมสงสัยผมต้องเคลียร์นักเตะก่อนว่ะ ตอนนี้เรามีอยู่แสนแปดนะเพื่อนๆแสน M นะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดการ์ด บี พี เลยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูว่าการ on สายฟรีของเรานะครับ ในประมาณ สองถึงสามสัปดาห์เนี่ย เราจะได้เงิน M มาประมาณเท่าไหร่ โอ้โห ได้มาแปดหมื่นเพื่อนๆเกือบแสนว่ะ รวมของเก่าเป็นสองแสนเจ็ด แล้วก็เดี๋ยวรวมกับนักเตะที่เราตั้งขายไว้นะเพื่อนๆ โอเค นักเตะตอนนี้มีอ่ามันเปิดได้เท่าไหร่ มันเปิดได้ยี่สิบหกนะ เปิดยี่สิบหกเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนแล้วกัน อ่าขอเปิด step แรกนะลุ้น step แรก แล้วก็เดี๋ยวไปไปเคลียร์นักเตะออกแล้วก็มาเปิด step ที่สองกันนะครับ step แรกนะ พัน M เปล่า ไฟไหม ลุ้นพัน M อย่างเดียวนะ จังหวะนี้ อินซากี้สามพัน M มาโอเค ก็ก็เกลือ <laughs> เฮ้ย มาร์กิวว่ะ ก็เกลือแหละ เกลือแหละ เออ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่อินซากี้นะ อินซิงเย่พูดผิด เออ โทษทีเพื่อนผมอ่านผิด <laughs> โอเคสามพันนะ อันนี้ดูกูเล่เจ็ดร้อยนะครับ อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาต ผมขออนุญาตเคลียร์นักเตะ เอ้ยเดี๋ยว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 ผมให้ดูการ์ดก่อนว่า เหลือกี่ใบ เหลืออีกห้าสิบสามใบเปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นักเตะก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันนะ เซตที่สองผมว่า น่าจะมีโอกาสรวยหรือเปล่าไอ้พวกเซตเซตพวกป่องนี่เดี๋ยวเอาออก เนี่ยครับ เพราะว่ามันมีลุ้น อ่า ลุ้นบวกหกถึงบวกแปดนะ อันนี้น่าจะได้นะเพื่อนๆนะ เออ โอเค ใบนี้น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์นักเตะแป๊บนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันต่อนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดทั้งหมด สี่สิบหก ใบเนาะ เดี๋ยวเราจะเหลือเศษ อ่า พวกใบ โอ บี อาร์ น้อยๆนะครับ ไว้เอาไว้เปิด อ่า อี พี หน้าละกันนะเพื่อนๆ อันนี้นะครับเพื่อนๆก็ อืม ผมคิดว่าการ์ดดีสุดนะ น่าลุ้นน่าจะเป็นตัวนี้นะ บวกหกถึงบวกแปด อันเนี้ย ถ้าดวงดีหน่อยมีลุ้นแต่หลักหมื่นนะเพื่อนๆ มีลุ้นแต่หลักหมื่นเลยนะ เออ แต่ว่าถ้า <laughs> คือดวงดีแบบสุดๆนะ อาจจะได้บวกแปดแต่สายฟรีอะครับนะ rate มันก็ได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ บวกหกบวกเจ็ด ไม่มีทางได้บวกแปดนะเพื่อนๆ น้อยนะครับ มีน้อยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน สี่สิบหก ใบ ถ้าดวงดีวันนี้มีหมื่น เอ็ม ครับ แต่ว่าถ้ารวมรวมๆกันหลายๆใบนะรวมกันทุกใบหมื่น เอ็ม ผมก็โอเคนะเพื่อนๆนะ ไม่จำเป็นต้องเอ่อเปิดได้หมื่น เอ็ม โดยเฉพาะเลย โอเคมา ไฟ ไฟมาเฮ้ยไฟเย็นเพื่อน เรียบร้อยครับบวกแปดห้าหมื่นสี่ สุดยอด โอเคอุ้ยห้าหมื่นเองเพื่อนๆดวงโคตรดีว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับนักเตะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตั้งขายนะเพื่อนๆแล้วเราจะไปซื้อนักเตะกันนะครับไป ดวงดีจริงๆว่ะเฮ้ย อ่ะโอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหน้าซื้อขายตลาดนักเตะนะครับ ก็เท่าที่ไล่ดูนะเพื่อนๆมันก็มีนักเตะที่เราจะเสริมได้ใน อี พี นี้นะครับนะคนแรก มีกาก้าตั้งสูงนะผมก็ ซื้อเลยนะครับน่าจะซื้ออ่าน่าจะซื้อประมาณสักสองคนนะเดี๋ยวดูก่อนอาจจะสองหรือสามคนนะครับ มีกาก้าคนหนึ่งและลูดิเกอร์คาปาคาวกูตัวไม่มี เออกูตัวมีบวกหกอ่ะ อืม อ่าเซดอฟมี เซดอฟมีโอ้โห มีสูงกับรองสูง เอ่อโอเคผมขอซื้อที่ราคานี้ก็แล้วกันนะครับ ก็จะเหลือห้าคนนะเพื่อนๆที่เราจะ ทำการเสริมต่อไปใน อี พี ถัดไปนั่นเองนะครับก็เหลือลูก้าโมดิชนะ อ่าเมนดี้ลูดิเกอร์คาบาคาวแล้วก็ทีโบกุตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออ่าตามราคาอ่าเซดอฟกับกากาได้เรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับนักเตะนะครับใน อี พี นี้ก่อนเนี่ยตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ประมาณอ่า สองแสนสองหมื่น เอ็ม นะครับ สองแสนล้านนั่นเอง ก็โอ้โหได้มาเพิ่มอีกหมื่น เอ็ม อ่ะเพื่อนๆ อืมก็โอเคเดี๋ยวใช้นะ ลด นะครับอันไหนใช้คูปองลดได้นะลดก็ลดไปนะเพื่อนๆ โอเค อ่ะมีเยอะก็ใช้ใช้อ่ะใช้หน้าหนึ่งเลยละกัน อ่ะหลักร้อยแล้วก็ใช้ตอนนี้ก็ จะได้มาเป็นอ่าหมื่นห้านะครับเดี๋ยวกดรับไปเลย โอเคตอนนี้เราก็มีเพิ่มมาเป็นอ่าสองแสนสี่นะครับแล้วก็ในส่วนนักเตะที่เหลือเนี่ยผมคิดว่า อี พี หน้าน่าจะได้รับทั้งหมดเนาะเพราะว่าในแต่ละ อี พี เนี่ยมันก็จะมีนักเตะที่เอ่อเราขายไม่ออกเหมือนกันนะครับก็มันก็ใช้เวลาในการตั้งนิดนึงนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวโอเค เอาพื้นที่ในทีมไม่เพียงพอ เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นักเตะแป๊บนะเพื่อนเดี๋ยวมากดรับนักเตะกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับเลยแล้วกันแล้วก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆก็ในคลิปนี้นะครับเสริมมาสองคนนะเป็นเซียดอฟบวกแปดกับกากาบวกห้าเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับนักเตะแล้วก็เอานักเตะเข้าทีมแล้วเราเรามาดูทีมล่าสุดกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะไปโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ทำการจัดทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมก็โอ้โหเริ่มสวยแล้วนะอีกอย่างหนึ่งครับมีคริสเตียโนโรนัลโดนะเป็นการ์ดเช่ามาได้ประมาณอ่าหกวัน stat ปีนี้โคตรเถื่อนนะเพื่อนๆดูดิ คือ stat อย่างเอาเรื่องนะ ปีนี้นะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนรูปเป็นชุดขาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือกาก้านะที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็เซดอฟก็จะใช้เป็นรูปนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยหลักๆก็จะ ที่ซื้อเข้ามาก็จะมีแค่สองคนนะ มีกาก้าแล้วก็ เซดอฟนะครับ ส่วนโรนัลโดเนี่ยเป็นการ์ดเช่าเนาะเปิดได้ ก็ประมาณนี้เราก็จะเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเหลืออยู่ ห้า คนนะครับ ถ้านับรวมโรนัลโดเราก็จะเหลืออยู่แค่สี่คน นะครับ ก็โรนัลโดเนี่ยมันได้หกวันนะเพื่อน อ่าอ่าใช่ มันได้หกวัน อ่าเจ็ดวันละกันได้ประมาณเจ็ดวันนะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับสำหรับทีมสายฟรีเรอัลมาดริดนะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมคิดว่าทีมเราเนี่ยเริ่มสวยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลง rank กันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับ คลิปสายฟรีนะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ